สำหรับในวันนี้ครับตรงกับวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 7 ครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายสังฆทานออนไลน์โดยมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านระบบ Zoom ออนไลน์แล้วก็ติดตามรับชมได้ทางสถานี GBN ด้วย ศูนย์กลางพิธีนะครับคือบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สำหรับพิธีกรรมในวันนี้นะครับมีคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้มาพร้อมใจกันกล่าวคำถวายต่างๆดังต่อไปนี้ครับ พิธีกล่าวคำถวายหนังสือธรรมะพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษาทางก้าวหน้าพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรพิธีกล่าวคำถวายข้าวสารพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคหรือคีลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรมหรือปัจจัยสี่และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้นะครับคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมนำผ้าไตรเทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในบุญครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับจะได้มีโอกาสมาทำทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนา สร้างบารมีในวันพระถือได้ว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจในบุญนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายไม่ได้นะครับก็ร่วมกิจกรรมงานบุญอยู่ที่บ้านโดยสั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์ เพราะบุญเท่านั้นที่จะเป็นคู่แท้นะครับติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ การเกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้วนะครับก็อาศัยบุญและบาปเท่านั้นไม่มีการทำมาหากินเหมือนโลกมนุษย์ฉะนั้นในขณะที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาหาบุญได้ก็ต้องใช้บุญให้เป็น สำหรับพระธรรมกายนะครับจะจัดพิธีถ่ายทอดสดนะครับในพิธีถวายสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ Zoom นะครับแล้วก็ผ่านทางสถานี GBN จัดเป็นประจำทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 10 น.ถึง 11 น.ตามเวลาประเทศไทย สำหรับการเข้าสู่ระบบ Zoom ออนไลน์นะครับเข้าได้ที่ลิงก์ zoom072.com โดยกิจกรรมงานบุญนี้นะครับก็จัดแบบออนไลน์แล้วก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับวันนี้บุญ News มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพที่เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจะเป็นอย่างไรไปร่วมอนุโมทนาบุญได้เลยครับ
วันนี้ผมก็ได้มาทำบุญในวันพระนะครับ เพื่อได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ผู้ที่มีพระคุณผู้ที่เรารักที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าในฐานะที่เราผมเป็นชาวพุทธเนี่ยผมได้ทำหน้าที่ชาวพุทธโดยการถวายสังฆทาน ถวายปัจจัยสี่ถวายประทีปโคมไฟ ถวายสังฆทานเป็นพุทธบูชานะครับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็จะได้ส่วนบุญนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวผมเองชีวิตผมก็จะดีขึ้นด้วยอานิสงส์บุญนี้นะครับ ก็เห็นว่าวันนี้เป็นวันพระแล้วก็คนไทยก็มาวัดกันเยอะนะครับ ผมก็ดีใจที่ เราอยู่ในประเทศที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนานะครับ มีคนมาวัดกันเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นคนมากเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าใครมีโอกาสไม่ว่าจะอยู่ในปทุมธานีหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ถ้าว่างก็ชวนมาวัดนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรก็ชวนร่วมพิธีออนไลน์ก็ได้นะครับ เราก็จะได้เอาบุญด้วยกันเป็นหมู่คณะนะครับ
วันนี้ได้มาทำบุญที่วัดพระธรรมกายเนื่องด้วยวันพระใหญ่แล้วตรงกับวันเกิดพอดี แล้วมาวันนี้รู้สึกว่าปลื้มและประทับใจมากๆค่ะ ที่ได้มาทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ และช่วงนี้ก็วัดเราก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วอยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรทุกๆท่านทั่วโลกทั่วประเทศไทยนะคะ ได้มาร่วมทำบุญที่วัดพระธรรมกายกันทุกๆวันอาทิตย์ หรือถ้าไม่สะดวกก็อยากจะขอเรียนเชิญให้เข้าซูมที่ทางวัดของเราจัดให้ทุกๆวันพระ เราอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะให้มาร่วมกันนั่งสมาธิสวดมนต์ที่วัดพระธรรมกายแล้ววัดข้างบ้านใกล้บ้านที่ไหนๆก็ได้ตามที่เราสะดวก อยากให้ทุกคนให้มองเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาตรงนี้นะคะ ช่วยๆกันร่วมอนุโมทนาบุญและรักษาพระพุทธศาสนาสืบต่อไปให้ยิ่งนานแสนนานนะคะ